สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Nunew Crazy Car วันนี้นะครับผมก็มีของเล่นตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะนำมาใส่กับรถนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับผม มันจะเป็นตัวบอกค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของเรานะครับ ทั้งอุณหภูมิน้ำนะครับ บูสต์นะครับ แรงดันไฟ แรงดันน้ำมันนะครับ ก็คือมีครบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับผม แต่ก่อนติดตั้งนะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับผม เราไปติดตั้งกันเลยครับผม โอเคนะครับ ตามคู่มือนะครับผม เราจะต้องสตาร์ทรถก่อน เสียบสายกล่องตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไฟไม่ออกนะครับผม โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยครับผมโอเคครับ อันนี้ผมก็สตาร์ทรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะนำตัวกล่องตัวนี้นะครับ อ่า เสียบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว โอ บี ดี นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเสียบด้านล่างตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยครับนี่ครับผม มันก็ขึ้นแล้วนะครับผม ตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอมันติดตั้งนะครับ อ่า ได้ยินเสียงนะครับ ติดๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อันนี้คือรอบเครื่องนะครับ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งนะครับผม ตัวนี้ นะครับ มันก็ขึ้นตามเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมกดโหมดนะครับ ก็คือกดลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับผม ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่านะครับผม เห็นไหมครับ จะมีปรับได้แค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผม นะครับ อันนี้เป็นคูลแลนต์เนาะ นะครับ ถ้าเราผมเริ่มทางซ้ายนะครับ นะครับ ค่านี้จะเปลี่ยนนะครับ ค่าฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ ถ้าหน้าจอตัวนี้นะครับ ช่องอื่นไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ
Nope.
นะครับ แต่ของผมเนาะ จะเลือกเป็นคูลแลนต์เนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็กดตัวข้างบนเนาะลงนะครับ นี่ครับ Speed Test นะครับ นี่ก็หลัง test นะครับตัวนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นค่าต่างๆเนาะ ตัวนี้คือเป็นหน้าเริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับผม จะมีตัวที่หก จี พี เอส เนาะกับ พี เอส ไอ เนาะ อันนี้ผมตั้งค่าแล้วนะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนก็คือ ซ้ายเป็นตัวข้างบนนะครับ ขวาตัวด้านล่างนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเป็นได้เหมือนกันนะครับ บิดซ้ายคือตัวตัวซ้ายนะครับ บิดขวาคือตัวขวานะครับผม ส่วนหน้านี้คือปรับไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแค่ความเร็วเฉยๆครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่จะมีตัวนี้ครับผมให้เรากดค้างไว้นะครับ จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้คือจะเป็นการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าระบบตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ก็จะมีหลายอย่างให้เพื่อนๆได้ลองเล่นนะครับผมครับเลือกภาษาก็ได้ครับ ปิดเปิดเสียงก็มีนะครับ แจ้งเตือนความเร็วนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้อ่า ครับ เตือนน้ำหล่อเย็นครับ จะเอาสักกี่องศาครับผมประมาณนี้ นะครับ รอบเครื่องครับผม ผมตั้งไว้ที่ สี่พัน รอบเนาะมันก็จะแจ้งเตือนนะครับผม นะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ ปรับได้ครับผมนะครับ จะกี่โวลต์ เต็มมาตรฐานก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ปรับความเร็วตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันก็มีหลายโปรแกรมให้เลือกเล่นนะครับผมพวกนี้ครับ ส่วนพวกนี้นะครับเป็นสีนะครับผม สีนี่คือจะเป็นที่มันเป็นสามแถวนะครับ จะมีบนกลางล่างเนาะอันนี้คือสีที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวข้างบน ตัวนี้ผมเลือกเป็นสีแดงนะครับ นะครับ สีที่สองครับ ตรงกลางนะครับ ผมเลือกเป็นสีขาวนะครับ สีที่สามนะครับ ผมเลือกเป็นสีเขียวนะครับผม ประมาณนี้ ก็สว่างหน้าจอนะครับ ออโต้พวกนี้ผมปรับได้นะครับพวกนี้นะครับ ผมเลือกออโต้นะเผื่อมันเข้าอุโมงค์พวกนี้ผม อุณหภูมิก็มีนะครับนี่ องศานะฟาเรนไฮต์พวกนี้ผม หน่วยความเร็วก็มีครับผมพวกนี้ครับ คือจะมีให้หมดเลยนะครับพวกนี้ ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับผม ถ้าเราจะกลับนะครับ ก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับ นี่ครับ ย้อนกลับก็กดลง แล้วก็ย้อนกลับเหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม ส่วนที่ติดตั้งนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผม ว่าติดตั้งตรงไหนนะครับแต่ของผมนะครับติดตั้งประมาณตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ นั่นพอดีนะ โอเคนะครับผม ส่วนตัวผมนะครับ ก็คือจะเดินสายไฟครับ ไปด้านหลังนะครับผม แล้วก็เราเราจะต้องแกะตัวนี้นะครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหย่อนสายไฟครับลงไปข้างล่างครับ ตรงนี้ครับผม มันจะโผล่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมก็จะเดินสายเข้ามาช่องตัวนี้ครับผม ช่องตัวนี้นะครับ อ่า เข้ามาครับ ก็คือสายตัวนี้สีดำนี้นะครับ ผมจะเสียบเข้าตรงนี้ครับผม กับปลั๊ก โอ บี ดี ตัวเก่านะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปิดกุญแจแล้วก็เปิดใหม่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นะครับคันเร่งครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบูชนะครับ ฝั่งขวามือ ซ้ายมือก็เป็นคูลแลนต์นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ